สวัสดีครับ วันนี้นะครับแอดมินแผนที่โลกนะครับ ได้มา เล่าเกี่ยวกับ อังกฤษนะครับเกาะเกรทบริเตนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ต่อด้วย ราชวงศ์นะครับที่เริ่มต้นของอังกฤษนะครับ ราชวงศ์นอร์มันดีนะครับ ซึ่งเป็นราชวงศ์แรกของอังกฤษที่ เรียกว่า เริ่มต้นนะจุดเริ่มต้นของ ระบบ ยุคกลางนะครับ คือเป็นระบบศักดินาสวามิภักดิ์นะครับ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกฟิวดัลนะครับ ซึ่งเกิดในช่วงคริสตศักราชนะครับ ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 9 ในยุโรปนะครับ เป็นยุคกลางนะครับ และระบบฟิวดัลนี้เป็นระบบที่มาจาก ในฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็ เมื่อทางด้านของขุนนางอย่าง วิลเลียมนะครับ กษัตริย์วิลเลียมนะครับขุนนางวิลเลียมนะครับ ในยุคแห่งวิลเลียมของฝรั่งเศสนะครับ สามารถ บุก ชนะ เหนือดินแดนอังกฤษนะครับ ได้เป็นกษัตริย์อังกฤษ ความทับซ้อนของความเป็นกษัตริย์อังกฤษและขุนนาง ฝรั่งเศสก็เกิดขึ้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับทางด้านกษัตริย์วิลเลียมนะครับ ก็ได้ เอาระบบฟิวดัลเนี่ยนะครับมาใช้ในอังกฤษ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยอังกฤษไม่ได้ใช้นะครับในระบบนี้นะครับ เมื่อใช้ในระบบนี้นะครับ ก็เกิดปัญหาต่างๆมากมาย แล้วก็ ทำให้เกิดระบบใหม่ในพื้นที่นะครับ ซึ่ง จะพูดถึงในเรื่องของระบบฟิวดัลกันก่อนนะครับ ระบบฟิวดัลเนี่ยก็คือ ระบบที่กษัตริย์นะครับ เป็นเจ้านายสูงสุดนะครับของระบบนี้นะครับ เป็นเจ้าของที่ดินทางอาณาจักรนะครับ แล้วก็พระราชทานที่ดินเหล่านี้นะครับ ให้ขุนนางระดับสูงนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนกับพันธสัญญาระหว่างขุนนางระดับสูงกับกษัตริย์นะครับ ซึ่งต้องมีการตอบแทนความดีระหว่างกันก็คือว่า ขุนนางระดับสูงจงรักภักดีต่อกษัตริย์ก็คือการตอบแทนด้วยการนำทหาร นะครับ ไปส่งเพื่อความช่วยเหลือ ในภาวะสงครามนะครับ ก็คือนำทหารมาสู้รบนะครับ ให้กษัตริย์ ส่วนแล้วก็ในช่วงเวลาปกติก็คือจ่ายภาษีนะครับ ให้กับทางด้านกษัตริย์นะครับ ส่วนกษัตริย์นั้นก็มีหน้าที่คุ้มครองนะครับ แล้วก็ให้ความยุติธรรมแก่ขุนนางเหล่านี้นะครับ แต่ระบบฟิวดัลไม่ได้จบแค่ตรงนั้นนะครับ ขุนนางนะครับ ระดับสูงเนี่ยก็เอาที่ดินที่ได้มาจากกษัตริย์เนี่ยไปให้ขุนนางระดับรองลงไปครับ แล้วก็ ขุนนางระดับรองลงไปก็กลายเป็น เขาเรียกว่าวอซอนะครับ ของกษัตริย์นะครับ ก็คือ ลอร์ดนะครับ ลอร์ดนะครับลอร์ดลงไปอันดับ3เนี่ยก็คือ ขุนนางรองลงไปก็ต้องจงรักภักดีต่อ เป็นลอร์ดเนี่ยก็ต้องจงรักภักดีต่อขุนนางระดับสูงต่อนะครับโดยการสนับสนุน กำลังนะครับแล้วก็ประชาชน นะครับ ทหารอะไรต่างๆเหล่านี้ครับ ส่วน ขุนนางลงไปเรื่อยๆนะครับก็จะให้ไปเรื่อยๆจนถึงสุดท้ายนะครับของขุนนางเนี่ยก็จะเรียกว่าอัศวินนะครับ อัศวินเนี่ยก็จะมี ปราสาทนะครับขุนนางอันล่างสุดก็คืออัศวินจะมีขุนนางเป็นปราสาทนะครับ มีศูนย์กลางของเขาเรียก manor นะครับที่ดินตรงนั้น manor ก็จะมีปราสาท ปีสกัดอยู่ตรงกลางนะครับ เป็นที่อยู่ของขุนนางแล้วก็ครอบครัวนะครับ บริเวณที่เป็นที่ดินต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นที่ดินของชาวนาในการทำเกษตรนะครับ เช่าที่ดินนะครับก็เรียกว่า serf นะครับ แล้วก็มีหลายอย่างครับมีทั้งโบสถ์มีทั้งโรงตีเหล็กนะครับ ซ่อม ร้านช่างซ่อมแซมต่างๆตี พวกตีดาบอะไรพวกต่างเหล่านี้นะครับ แล้วก็พระราชพิธีนะครับทางศาสนานะครับ แล้วก็พื้นที่เกษตรกรรมเหล่านี้นะครับชาวนาแล้วก็ serf นะครับก็ ต้องแบ่งผลผลิตนะครับที่ได้นะครับเขาเรียกว่าค่าติดที่ดินนะครับ serf นะครับ แบ่งผลผลิตที่ได้จากการทำนาการทำเกษตรเอาเนี่ยเป็นค่าตอบแทนให้เจ้าของที่ดินก็คือพวกลอร์ดอัศวินพวกนี้นะครับ พวกลอร์ดอัศวินก็ ทำหน้าที่ส่งภาษีให้กับขุนนางระดับขึ้นไปอีก ซ้อนกันไปเรื่อยสุดท้ายก็คือภาษีไปถึงกษัตริย์นะครับ อันนี้คือระบบนะครับของฟินดันนะครับ ซึ่งทางด้านของกษัตริย์วิลเลียมที่1นะครับแห่ง นอร์มันดีนะครับราชวงศ์นอร์มันดีตั้งราชวงศ์นอร์มันดีขึ้นมาเนี่ย ได้ นำระบบนี้มาใช้ในอังกฤษนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อดำเนินกิจการของในการดูแลบริหารอังกฤษโดยกีดกันขุนนางที่เป็นชาวแองโกลแซกซอน อย่างที่ผมบอกว่า ในอังกฤษนะครับ ส่วนใหญ่เป็นชาวแองโกลแซกซอนนะครับหลังจากที่โรมันได้เสื่อมไปแล้วก็แองโกลแซกซอนได้ยึดพื้นที่แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ไวกิ้งบุกมาแล้วก็เรื่อยๆที่บอกนะครับ มาจนถึงขุนนางนอร์มันดีนะครับ มาเป็นผู้ปกครองในอังกฤษนะครับกษัตริย์วิลเลียมนะครับในยุคแห่งนอร์มันดีนะครับ พระองค์ก็เอา ระบบขุนนางเนี่ยมากีดกันให้อำนาจของขุนนางของแองโกลแซกซอนนั้น มีอำนาจน้อยลงนะครับ แล้วก็มีการสำรวจที่ดินนะครับต่างๆในอังกฤษนะครับสำมะโนครัวไว้เขาเรียกว่าทะเบียน ราษฎร Domesday นะครับ Domesday Book นะครับ ในคศ 1086 นะครับ เพื่อเป็นการสะดวกในการเก็บภาษีแล้วก็แรงงานนะครับ แล้วก็มีการสร้างปราสาทต่างๆนะครับในพื้นที่อังกฤษมากมายนะครับเมื่อมีระบบศักดินาขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือระบบศักดินาเนี่ย ไม่ได้ทำในอังกฤษนะครับ อย่างเดียวนะครับในฝรั่งเศสก็มีอยู่ด้วยนะครับ ทำให้กษัตริย์วิลเลียมนั้นควบคุม อังกฤษได้นะมากกว่าที่ กษัตริย์ฝรั่งเศสควบคุมขุนนางในฝรั่งเศสอีกนะครับ ตัวเองเนี่ยเป็นขุนนางฝรั่งเศสแต่ว่าได้เป็นกษัตริย์ของอังกฤษนะครับ หลังจากที่กษัตริย์วิลเลียมที่1เสด็จสวรรคตนะครับ ก็ถูกแบ่งนะครับ โอรสของพระองค์นะครับพระโอรสมีอยู่3พระองค์นะครับมีเจ้าชายโรเบิร์ตนะครับ เจ้าชายวิลเลียมนะครับวิลเลียม แล้วก็เจ้าชายแฮร์รี่นะครับ เฮนรี่นะครับไม่ใช่แฮร์รี่นะครับ3พระองค์นี้นะครับ ก็ คือ เจ้าชายที่ต้องการ สืบต่อของ House of Normandy นะครับก็คือราชวงศ์นอร์มันดีนะครับ เมื่อกษัตริย์วิลเลียมที่1สวรรคตนะครับ พระโอรสองค์โตก็คือเจ้าชายโรเบิร์ตนะครับก็ได้ที่ดินนะครับได้ครอบครอง ดินแดนนอร์มังดีนะครับที่อยู่ในฝรั่งเศสนะครับ ในขณะที่กษัตริย์วิลเลียมที่2นะครับพระราชโอรสองค์รองเนี่ย ได้ ครองอังกฤษนะครับคือทั้งได้ครองอาณาจักรอังกฤษหมดเลยนะครับ ส่วนสุดท้ายเจ้าชายแฮร์รี่นะครับ ได้แค่เงินเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้เยอะกว่าเพื่อนนะครับได้แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็อยู่ในอังกฤษด้วยนะครับสำหรับเจ้าชายแฮร์รี่เนี่ยนะครับ แต่เรื่องมันไม่สงบขึ้นในอังกฤษก็เมื่อโรเบิร์ตนะครับ เจ้าชายโรเบิร์ตเนี่ยต้องการที่จะเข้าครอบครองอังกฤษนะครับ แล้วก็ คิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะทรงศักดิ์เป็นผู้มี อำนาจต่อจากกษัตริย์วิลเลียมเนื่องจากพระองค์เป็นเจ้าชายองค์โตนะครับ ทำให้เกิด ขุนนาง ในอังกฤษเนี่ยรู้สึกว่าจะมีการแบ่งพวกกันนะครับที่จะเลือกองค์เจ้านายสองพระองค์เนี่ยระหว่าง วิลเลียมที่2นะครับกับ เจ้าชายโรเบิร์ตผลปรากฏว่า เมื่อคศ 1088 นะครับ กษัตริย์วิลเลียมปราบขุนนางเหล่านี้สำเร็จนะครับที่เป็นกบฏนะครับ แล้วก็ทำให้ กษัตริย์วิลเลียมที่2ก็ยังครองอังกฤษต่อไปนะครับในขณะที่กษัตริย์โรเบิร์ตก็ ยังคงได้แค่นอร์มันดีเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับเมื่อคศ 1100 นะครับ กษัตริย์วิลเลียมที่2ครับเกิดสวรรคตขึ้นมานะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเหตุใดนะครับ เกิดสวรรคต แต่มีคาดการณ์นะครับเขาเขียนในพงศาวดารเขาบอกว่าน่าจะถูกลอบปลงพระชนนะครับ แล้วก็กษัตริย์วิลเลียมเนี่ยก็ได้กระทำสัญญากับกษัตริย์โรเบิร์ตนะครับแห่งนอร์มันดีนะครับ ว่าถ้าไม่มีโอรสเนี่ย พื้นที่ส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นของ พระเชษฐาก็คือกษัตริย์โรเบิร์ตทันทีนะครับในดินแดนอังกฤษเนี่ย แต่ปรากฏว่ากษัตริย์โรเบิร์ตตอนนั้นนะครับ ซึ่งเป็นในยุคของนอร์มันดีครับ โดนภารกิจสำคัญก็คือต้องไปทำสงครามครูเสดนะครับ ทำให้ไม่สามารถที่จะ มาอังกฤษได้นะครับ ปรากฏว่าเจ้าชายเฮนรี่นะครับเจ้าชายเฮนรี่ที่ เป็นเจ้าชายองค์ที่3เนี่ยนะครับ เจ้าชายเฮนรี่ผู้น้องสุดเนี่ยฉวยโอกาสขึ้นบัลลังก์นะครับในดินแดนอังกฤษนะครับแล้วก็เป็นกษัตริย์เฮนรี่ที่1แห่งอังกฤษนะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจาก ขุนนางต่างๆนะครับ ทำให้นะครับ ทางด้านของ กษัตริย์โรเบิร์ตเนี่ยไม่พอใจนะครับก็คศ 1106 ก็มาทำการรบนะครับ กับกษัตริย์เฮนรี่นะครับซึ่งเป็นกษัตริย์ของอังกฤษแล้วนะครับ ปรากฏว่ากษัตริย์เฮนรี่ก็ต้านได้ไหวนะครับและก็ได้เป็นกษัตริย์ของอังกฤษต่อไปนะครับ ต่อมานะครับกษัตริย์เฮนรี่เนี่ยปรากฏว่า เสียชีวิตนะครับ ก่อนนะครับ แล้วก็ส่งผลให้สตีเฟนแห่งบัวนะครับเขานะครับลูกชายของเขาแห่งบัวนะครับ ซึ่งแต่งงานกันกับ พระธิดาของกษัตริย์วิลเลียมที่1นะครับขึ้นเป็น กษัตริย์แทนนะครับโดย เป็นกษัตริย์สตีเฟนนะครับแต่ว่า พระนางมัทธิดานะครับซึ่งเป็นพระธิดาของกษัตริย์เฮนรี่ นะครับ ก็ ซึ่งมีสามีเป็นพระนางเจฟฟรีย์นะครับ ซึ่งเป็นเขานะครับ แห่งอองซัวก็คือลอร์ดแห่งอองซัวนั่นเองนะครับ ยกทัพมาทวงบัลลังก์นะครับซึ่งน่าจะเป็นของเขาแต่กลายเป็นว่าได้เป็น สตีเฟนได้นะครับกษัตริย์สตีเฟนได้ก็ปรากฏว่าสู้รบอยู่ระหว่างหนึ่งนะครับ ปรากฏว่ากษัตริย์สตีเฟนก็ชนะนะครับและก็ ถูกพระนางมัทิดาก็ถูกขับออกไปจากอังกฤษนะครับ เมื่อถึงเวลานะครับก็ช่วงระยะหนึ่งนะครับ กษัตริย์สตีเฟนเนี่ยสิ้นพระชนม์ก่อนนะ ปรากฏว่าไม่มีรัชทายาททำให้ ก่อนหน้านั้นนะครับ ก็เกิดการเจรจาระหว่างกันนะครับ กษัตริย์สตีเฟนนะครับ ก็ เจรจากับพระนางมัทิดานะครับ โดยจะให้พระโอรสนะครับของพระนางนะครับ ก็คือกษัตริย์ พระเจ้าชายเฮนรี่ที่2ขึ้นมาเป็น กษัตริย์แทนนะครับ หลังจากถ้าหากกษัตริย์สตีเฟนไม่มีพระราชทายาทนะครับ อันนี้คือข้อตกลงนะครับ และก็สุดท้ายกษัตริย์สตีเฟนก็ สิ้นพระชนม์ไปนะครับ ทำให้ กษัตริย์เฮนรี่ที่2นะครับ ซึ่งณขณะนั้นนะครับ ก็ขึ้นเป็น ซึ่งมีตำแหน่งเป็นเขานะครับ ต่อจาก เขาก็คือลอร์ดนะครับขุนนางของฝรั่งเศสเขาเรียกเขานะครับ แห่งอองชัวนะครับ แคว้นอองชัวเนี่ย นะครับ เข้ามาครองดินแดนอังกฤษด้วยนะครับ ก็แปลว่า กษัตริย์เฮนรี่ที่2เนี่ยผนวกดินแดนอังกฤษกับแคว้นอองชัวเข้าไว้ด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็นคนแรกนะครับ ที่ได้เป็นกษัตริย์ ในราชวงศ์ พัตตาเจเนตนะครับ ซึ่งเป็นราชวงศ์ที่มาจากฝรั่งเศสอีกส่วนหนึ่งนะครับ แต่มาจากแคว้นอองชัวนะครับ อังชูนะครับ แล้วเป็น ตั้งราชวงศ์ ขึ้นมาใหม่นะครับ ราชวงศ์พันตันเจเนตนะครับ อันนี้ก็คือ ช่วงระยะแรกของอังกฤษราชวงศ์แรกของนอร์มันดีนะครับ ก็จบลงนะครับ ด้วยนะครับ กษัตริย์สตีเฟนและก็พระนางมัทิดานะครับในช่วงหนึ่งนะครับ ต่อไปเราจะ ครั้งต่อไปเราจะเล่าในราชวงศ์ถัดไปก็คือราชวงศ์ พันตาเจเนตต่อไปนะครับ ก็สรุปแล้วสุดท้ายนะครับ กษัตริย์เฮนรี่ที่2ก็ได้ผนวกแคว้นฮังชัวกับ ดินแดนอังกฤษเข้าไว้ด้วยกันนะครับ แล้วเป็นพื้นที่ที่ ใหญ่ขึ้นมานะครับ สำหรับผมก็มีเรื่องเล่านะครับใน คลิปนี้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ